ศูนย์การเรียนสยามวิชชาลัยเนี่ยเราจัดตั้งโดยสมาคมภูมิปัญญาสร้างสรรค์และการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป้าหมายก็คือเพื่อจัดการศึกษาการเรียนรู้ให้กับคนทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็การศึกษาเนี่ยสามารถเกิดได้ทุกที่ทุกเวลา ทีนี้เป้าหมายของสมาคมเนี่ยมันก็เลยล้อตามมาด้วยตัวเป้าหมายของศูนย์การเรียน ก็คือการจัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา ในรูปแบบนอกระบบและตามอัธยาศัย หรือเรียกง่ายๆได้ว่าการศึกษาทางเลือก กลุ่มผู้เรียนที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยจะมีทั้งผู้ที่ต้องการศึกษาในศูนย์การเรียน หรือว่าผู้ที่ขาดโอกาสทางการศึกษา หรือผู้ที่อยากศึกษาในรูปแบบของนอกระบบ หรือว่าตามอัธยาศัยสำหรับการจัดการศึกษาเนี่ยเราได้รับการรับรองโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี โดยกระทรวงศึกษาธิการ เราสามารถนำวุฒิที่จบจากศูนย์การเรียนเนี่ยไปใช้เพื่อเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย หรือว่าใช้สมัครงานก็ได้ วิธีการของศูนย์การเรียนนะคะ เราจัดการศึกษาแบบทางไกล เราใช้การเรียนแบบออนไลน์ ระบบที่เราใช้ในการเรียนออนไลน์ก็คือ Learning Management System นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ผู้เรียนสามารถจัดตารางเรียนได้ด้วยตนเอง อยู่ที่ไหนก็เรียนได้เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา การศึกษาไม่จำกัดอยู่ในห้องเรียนอีกต่อไป ใช้วิธีการเรียนรู้แบบโครงงาน หรือ Project Based Learning เพื่อให้ตัวผู้เรียนนะคะเกิดทักษะการเรียนแบบ Self Directed Learning หรือว่ามีทักษะในการชี้นำการเรียนรู้ด้วยตนเอง ทักษะนี้จะสามารถไปต่อยอดสู่การเรียนรู้ตลอดชีวิตได้ และเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตได้ดี ส่วนการเรียนของเราจัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษานะคะ ก็คือมีตั้งแต่ม.1 จนถึงม.6 ประกอบด้วย 3 แผนการเรียนด้วยกัน ในระดับม.ต้นเนี่ยม.1 ถึงม.3 จะมีแผนการเรียนสังคมภูมิปัญญาอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ได้กว้าง ค้นหาสิ่งที่ตนเองสนใจ ส่วนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเราจะแบ่งออกเป็น 3 แผนการเรียนด้วยกัน ได้แก่แผนสังคมภูมิปัญญาอาชีพ แผนวิทย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ และแผนวิทย์คณิต ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองสนใจ หรือถ้าเกิดผู้เรียนยังไม่รู้ว่าจะเรียนอะไร สามารถปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา หรือโทรติดต่อเข้ามาที่ศูนย์การเรียนเพื่อให้ช่วยกันวางแผนการเรียนรู้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับเครือข่ายศูนย์การเรียนของเรานะคะ จะมีศูนย์การเรียนเซนต์ยอห์นบอสโก ศูนย์การเรียนเซนต์เทเรซาและศูนย์การเรียนเดวิดคอลลิน นอกจากการจัดการศึกษาที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ เรายังมีโครงการแคน โครงการนี้จัดเพื่อผู้เรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษ ผู้เรียนสมาธิสั้น ผู้เรียนที่มีความพิเศษอื่นๆ หรือว่าผู้เรียนที่มีพรสวรรค์อื่นๆนะคะ ที่ต้องการการเรียนการสอนที่มีความยืดหยุ่น และประเมินผลวัดผลตามทักษะ หรือว่าตามศักยภาพของตัวผู้เรียน กิจกรรมอื่นๆ ที่เราเสริมให้ผู้เรียนในศูนย์การเรียนของเรานะคะ ก็จะมีการสอนเสริมฟรีทุกๆเดือน ที่จะสลับกันไประหว่างม.ต้นกับม.ปลาย รวมถึงคอร์สที่ทางสมาคมภูมิปัญญาสร้างสรรค์และการเรียนรู้ตลอดชีวิตจัดให้นะคะ จะเป็นคอร์สเรียนฟรีที่สามารถเสริมทักษะด้านอื่นๆของตัวผู้เรียน หรือจุดประกายประเด็นใหม่ๆนะคะ ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเห็นได้มากขึ้น มีโอกาสเรียนรู้ได้มากขึ้น นอกเหนือจากคอร์สเรียนฟรีที่ทางสมาคมจัดนะคะ ในตัวสมาคมเองยังมีพอดแคสต์ที่แชร์มิติทางการศึกษาอื่นๆ ชื่อพอดแคสต์ Educatis นะคะ สามารถติดตามกันได้ สำหรับผู้เรียนนะคะ หรือผู้ปกครองท่านใดที่สนใจในการเรียนศูนย์การเรียนสยามวิชชาลัย สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02 147 5198 อีกเบอร์หนึ่งนะคะ 089-382-5235 สามารถ inbox ทาง Facebook หรือว่าทาง LINE ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ sv.ac.th